สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่การมีเมนูใหม่ๆมาแนะนำอีกแล้วนะคะ แกงเขียวหวานกุ้งสดค่ะเพื่อนๆ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ไปทำการคั้นมะพร้าวก่อนเลยค่ะ วันนี้พี่การลืมซื้อมะพร้าวมา ก็เลยต้องมาขูดเองคั้นเองนะคะ เพื่อนๆค่ะ เอาที่สวนนี่แหละ อันนี้พี่การใช้มะพร้าว3ลูกนะคะ 3ลูกก็น่าจะประมาณ1กิโลนะคะ คั้นเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ของเราเองค่ะ บีบไม่ต้องเยอะนะคะ เอาแค่หัวๆนะคะเพื่อนๆ เอาแค่พอไหว คั้นแล้วเราก็พักเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ พี่การมีเมนูอยู่ใต้คลิปแล้วนะคะเพื่อนๆ ไปลองทำดูได้เลยค่ะ แกงเขียวหวานกุ้งสด กุ้งสดๆในวังเลยค่ะ วันนี้ วังข้างบ้านสวนของพี่การเองค่ะ นะคะ เสร็จสับเรียบร้อยพักกะทิไว้นะคะ แล้วก็มาหั่นมะเขือเปราะค่ะ ค่ะ มะเขือเปราะนี่เราก็ผ่าสีนะคะเพื่อนๆถ้าลูกเล็กเราผ่า2ก็ได้ค่ะ เวลาต้มเขาจะได้ไม่เละนะคะ นี่พี่การเอาของในสวนบ้างนะคะ แล้วก็ซื้อมาบ้าง เพราะว่า ซื้อมาน้อยไป ไปเก็บที่สวนมา 4-5 ลูกค่ะ นะคะแล้วเราก็แช่น้ำไว้นะคะ แล้วก็พักไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปเด็ดโหระพานะคะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เด็ดโหระพานะคะ ที่สวนของพี่การโหระพา ใบไม่สวยงามเลยค่ะ เลยต้องซื้อเข้ามา อยากได้ใบใหญ่ๆนะคะ ค่ะนะคะเสร็จแล้วเราก็พักเอาไว้นะคะ โหระพาค่ะนะคะ แล้วเราก็มาหั่นพริกเขียวแดงนะคะ นะคะพริกเขียวแดง วันนี้พี่การมีพริกเขียวส้มค่ะ สีแดงไม่มีนะคะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆมีพริกไหนก็ใส่ได้นะคะ เราใส่ให้สีสันสวยงามนะคะเพื่อนๆ แกงเขียวหวานนี่เราจะทานกับข้าวสวยหรือว่าจะเป็นขนมจีนก็ได้นะคะเพื่อนๆ นะคะแช่น้ำนะคะเดี๋ยวพี่กาญจะไปล้างเอาเม็ดออกก่อนแล้วก็มาแช่น้ำพักเอาไว้นะคะไปล้างน้ำไว้เครื่องปรุงของเราก็มีนะคะ น้ำปลาซอสปรุงรสฝาเขียวน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงรสวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ก็คือกุ้งสดๆของเราเนี่ยค่ะนะคะ วันนี้พี่การใช้เป็นกุ้งขาวนะคะ กุ้งข้างสวนของพี่การเองค่ะ นะคะสดๆนะคะเพื่อนๆจะแกะยากนิดนึง แกะเปลือกผ่าหลังนะคะเอาเส้นดำออกนะคะแล้วก็ไว้หางให้สวยงามนะคะเพื่อนๆ เส้นดำนี่บางครั้งเวลาเราแกะเนี่ยเขาจะออกมาพร้อมที่หัวที่เราแกะเลยค่ะแต่บางครั้งก็เขาไม่ออกเราต้องใช้มีดกรีดนะคะแล้วก็ผ่าเอาออกมานะคะเพื่อนๆค่ะ เราทำการผ่าหลังนะคะ เอาเส้นดำออกค่ะ ค่อยๆสะกิดเอาออกนะคะเพื่อนๆค่ะบางครั้งก็มันหลุดไปแล้วนะคะไม่มีนะคะ มีแล้วก็เอาปลายมีดสะกิดออกนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่การจัดเป็นเมนูเด็ดๆเลยค่ะเขียวหวานกุ้งนะคะ ไปร้านอาหาร ดังๆนี่เขา ใช้เสิร์ฟ จานหนึ่งแค่ 2-3 ตัวเองค่ะแต่วันนี้พี่การจัดหนักเลยค่ะ พี่การจะใช้กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะเสร็จแล้วนะพี่การก็จะพักไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆและพี่การก็จะต้มน้ำแล้วก็ใส่ขิงลงไป 2-3 แว่นนะคะเพื่อที่ทำการลวกกุ้งสดของเรานะคะ ค่ะเวลาเราทำแกงเขียวหวานกุ้งก็จะได้เนื้อไม่แข็งนะคะเพื่อนๆแล้วก็สวยงามด้วยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ช้อนกุ้งนะคะแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะเราก็เอากะทิตั้งไฟนะคะแล้วก็เคี่ยวให้กะทิ เดือดนะคะแล้วก็แตกมันนะคะ ต้องพยายามค่อยๆคนนะคะเพื่อนๆค่ะ นะคะนี่ค่ะ เดือดแล้วกะทิเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากระทะตั้งไฟนะคะใช้ไฟปานกลางนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็เอากะทิที่เราเคี่ยวไว้นะช้อนแต่หัวนะคะแล้วก็ใส่ลงกระทะเลยค่ะ นะคะตามด้วยพริกแกงเขียวหวานนะคะ ใส่พริกแกงเขียวหวานลงไปผัดกับหัวกะทินะคะให้เหลืองหอมค่ะเพื่อนๆพอน้ำกะทิเขางวดเนี่ยเราก็เติมหัวกะทิลงไปได้เลยค่ะค่อยๆเติมนะคะเพื่อนๆ เราจะใช้หัวกะทิแทนน้ำมันค่ะ บางบ้านอาจจะใช้เป็นน้ำมันเสริมไปเพื่อว่า เวลาทำแกงเขียวหวานเนี่ย สีสันเขาจะเป็นแบบ มันจะขึ้นหม้อเลยค่ะแต่ว่าวันนี้พี่กาญจน์จะใช้เป็น น้ำมันธรรมชาติก็คือว่าใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวแทนนะคะหัวกะทิไงคะเพื่อนๆ นะคะ เสร็จแล้วนะคะผัดน้ำแกงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปในหม้อกะทิที่เราเคี่ยวไว้เมื่อครู่นี้ค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ พริกแกงติดกระทะเราก็ช้อนน้ำกะทิใส่ลงไปนะคะ นะคะเห็นไหมคะสีสันสวยน่าทานค่ะเพื่อนๆนะคะปิดฝาให้เขาเดือดนะคะพอเดือดเสร็จสรรพเรียบร้อยเนี่ยเราก็ทำการใส่เครื่องปรุงนะคะเพื่อนๆ เติมน้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงนี่เพื่อนๆตัวไหนใส่ มากน้อยยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะลองชิมดูก่อนได้นะคะแล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะค่ะนะคะ เครื่องปรุงเพิ่มรสได้ตามชอบเลยค่ะเพื่อนๆลองชิมดูนะคะปิดฝาพอเดือดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่พริกเขียวค่ะพริกเขียวเหลืองแดงแต่วันนี้ของพี่กาญจน์เป็นเขียวส้มค่ะตามด้วยใบโหระพานะคะ ค่ะ นี่ค่ะก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ใส่กุ้งที่เราลวกไว้เมื่อครู่ลงไปนะคะเนี่ยค่ะกุ้งเขาก็จะได้ไม่แข็งแล้วก็น่าทานค่ะเพื่อนๆนะคะ ค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะแกงเขียวหวานกุ้งสด น่าทานมากๆเลยกลิ่นหอมทะลุจอเลยค่ะเพื่อนๆตักใส่ถ้วยเสิร์ฟได้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นะคะกุ้งตัวโตๆเนื้อหวานๆทานกับข้าวสวยหรือว่าขนมจีนก็อร่อยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อยค่ะแกงเขียวหวานกุ้งสดของพี่กาญจน์ น่าทานไหมคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ